สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกับทีมงานล่าเห็ด จากดงเห็ดเฟืองแห่งลุ่มแม่น้ำสงสงครามอีกแล้วนะครับ วันนี้บ่าวต่าที่พามาเบิ่งอ่า ดงเห็ดก่อครับ ดงเห็ดก่อ หลายลีครับพูดนะครับ เห็นไหมครับ คุณครับน้องคุณกัน มีแต่ดอกครับ น้องพุ่นอีกครับ เดี๋ยวผมพาเลาะเบิ่งเด้อ นี่ครับ นี่ครับ ผมที่ค่อยๆย่องมาอย่ามันเหยียบนะ
เราพุ่นหน้าตาด้วยแดงสุด
นี่ครับ ดงเห็ดก่อครับ
เอาแล้วก็มี เหยียบ
นะครับเต็มทีบเลยครับ
เดี๋ยวเด้อเหยียบดอกหน่อยมันได้จะเตียนเนาะ
ใส่ โอ้โหคือมีปาด นะครับ ที่ผมจะพาเราเบิ่งบรรยากาศแบบ exclusive ครับ โอ้ยยังบ่เคยพ้อแบบ หลายๆนี่จะเถื่อนะครับส่วนมากพ้อดอกสองดอกครับป้าแต่เบิ่ง อุ้ยหลายลี ผมจะค่อยย่องย่องข้ามไปครับ ข้ามไปเบิ่ง
อย่าเหยียบใบตองเท่านั้น
นะครับเห็นไหมครับ ตั้งจุกุจิกี้อยู่ครับ มีเห็ดกอทางนั้นนะนี่ มองไหนอีกครับ แต่มองนี่มองเดียวได้อยู่เครื่องตาครับ ตาบ่ใหญ่เด้ นี่ครับ ดอกน้อยก็มี นี่มันดงเห็ดกอซัดๆครับ ตั้งแต่เก็บเห็ดกอมา มื้อนี้ว่าถือว่าคักอยู่ครับเบิ่งครับ เพราะว่ามันออกออกหลายครับ ครับยังไงก็อย่าลืม กดถูกใจกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องเกษตร ห้าจี Channel เลยนะครับเด้อเดี๋ยวผมคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะเอามาให้เบิ่งอีกครับ นี่ครับ เหลือตาครับพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวสิกลับเมื่อก่อนครับเมื่อกินข้าวง่ายก่อนข้าวเช้าก่อน ก็เมื่อกินข้าวเช้ายังสิล้มมาอีกครับเพราะว่าอู้ยังหลายยังบ่เลาะพันเครื่องโคกอยู่ครับ คุณตาหนึ่งนี่นำเซียนเฮ็ดบ่ครับ เดี๋ยวผมให้เบิ่งนะครับดอกพอดี ใหญ่ๆงามๆนะครับ
ที่ทานสองดอกนะ
ใส่เบิ่งตาดู นี่ครับ เห็ดกองนั่นครับมีดอกใหญ่งาม เดี๋ยวเมื่อกินกินข้าวยังมาใหม่ครับ พี่น้อง
ผมเก็บมันสองดอกนะ
ทาน